อยู่ที่ The Brook Hill นะครับ อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี เราจะแคมป์กันริมน้ำเลยครับวันนี้ประมาณนี้เลยนะครับบรรยากาศ สุดชิลครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไป solo camp กันที่จังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้ไปสามวันสองคืนนะครับ ไปที่ แรกเนี่ยจะเป็น The Brook Hill นะครับ นี่ The Brook Hill อยู่ที่สวนผึ้งนะครับ ส่วนอีกที่หนึ่งเนี่ยเป็น Camping Hill นะครับ ก็สวนผึ้งเหมือนกัน ได้ข่าวว่าสวนผึ้งตอนนี้อากาศเย็นแล้วครับ เดี๋ยวเราไปโต้ลมหนาวกัน ก็เดี๋ยวใช้เส้นทางพระรามสองนะครับ วิ่งไปทางสมุทรสาครแล้วค่อยตัดเข้าราชบุรี ตอนนี้ก็เจ็ดโมง หน่อยๆรถก็เริ่มติดแล้วเหมือนจะออกสายไปหน่อย แต่ถือว่าอากาศดีนะ วันนี้อากาศดีไม่มีแดดเลย ก็ขอให้มันอากาศแบบนี้ไปยันตอนเรากางเต็นท์เลยนะครับ เราจะได้ไม่ร้อน วันนี้ผมเอาเต็นท์ของโมบิการ์เด้น มาโซโล่นะ เพราะว่ามันน่าจะสะดวกสบายหน่อย ไม่ต้องวุ่นวายมาก แล้วก็ที่ The Brook Hill เนี่ย ก็ค่ากางเนี่ย คนละสองร้อยต่อคืนนะครับ มีอาหารขาย มีห้องน้ำ มีไฟฟ้าให้ แล้วก็มีน้ำให้เล่นด้วยที่ผมไปเนี่ยเพราะว่าผมชอบมาก ผมอยากไปเล่นน้ำ ก็คิดว่าน่าจะไม่เกินประมาณสิบโมงก็คงจะถึง The Brook Hill นะครับ ถ้ารถไม่ติดนะ ไม่รู้ว่าพระรามสองจะเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าวันนี้ เมื่อเช้าก็ได้ข่าวว่าเหมือนเหล็กหล่นลงมาอีกแล้ว ไม่รู้จริงเปล่า ก็เอาละค่อยๆไปแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีหนึ่งที่ The Brook Hill เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าคิดว่าคงไม่ได้แวะอะไร solo camp นี่เวลาเยอะก็ชิวๆครับ ผมสายชิลอยู่แล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่ The Brook Hill ครับ ตอนนี้ก็อยู่ราชบุรีแล้วนะครับ ใกล้จะถึงแล้ว แดดเริ่มออกแล้วครับ เริ่มร้อนแล้ว แต่ว่ายังดีที่ว่าลานของเราร่มไม้เยอะนะครับ น่าจะไม่ร้อนมากเท่าไหร่ เดี๋ยวอีกสักพักนึงก็ถึงแล้วครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่ ลานกางเต็นท์เลยครับ อ้าวถึงแล้วนะครับ The Brook Hill ไปลุยกันเลยครับเดี๋ยวเราไป จอดรถลงทะเบียนกันก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ The Brook Hill นะครับถึงแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราถอยรถลงไป drop ของลงข้างล่างนะครับแล้วเดี๋ยว ลานเราอยู่ตรงนู้น ไป มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป เริ่มทยอยขนของกันโอ้ย ว้าว ร่มรื่นมากร่มรื่นมาก แล้วก็น้ำน่าเล่น ตามแผนเลยครับมาเล่นน้ำครับวันนี้ สวยนะสวยนะเดี๋ยวลานเราอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราไปขนของกันก่อน วันนี้มาด้วยเจ้าเต็นท์โมบิการ์เด้นนะครับ อยู่ที่ The Brook Hill นะครับ อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี เราจะแคมป์กันริมน้ำเลยครับวันนี้ประมาณนี้เลยนะครับบรรยากาศ สุดชิลครับ วันนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะครับก็เรากางเต็นท์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกัน ผมชอบเล่นน้ำอยู่แล้วเดี๋ยวลุยในน้ำกันดีกว่าเย็นแน่นอนเพราะตอนนี้หนาวนะ ยังไม่ต้องลงน้ำก็หนาวนะครับ แต่ว่ามาถึงนี่แล้ว ยังไงก็ต้องเล่นลุย วันนี้ไม่เจอน้ำป่านะครับ น้ำใสมาก ไปลุยกัน ลึกไหมเนี่ย น่าจะครึ่งตัว ใส่รองเท้าลงเลยไหม ใส่เลย เดี๋ยว ตีนบาดอีก กูขี้เกียจไปหาหมอ โอ้ย เย็นเอาเรื่อง ได้อยู่ ได้อยู่ น้ำใสมาก น้ำใสมาก เย็นมาก เย็นมาก นี่มันมาจากแก่งส้มแมวนะครับ น้ำใสนี้ไหลลงไป แม่น้ำภาชี ใช่เปล่าไม่รู้ มั่ว จุ่มกันกันนะจุ่มกัน น้ำเย็นมาก โอ้ย ยังเย็นน่ะ จะล้มตัวนอนแล้วนะครับ เย็น วู้ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับ ที่ ทั้งลานเนี่ยจะไม่มีใครเล่นน้ำเลย แล้วก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่ผมเนี่ย จะลงมาเล่นน้ำคนเดียว เพราะว่า นี่มันคือสิ่งที่ผมชอบมากๆ กับการมา camping ริมน้ำนะครับ คือการได้เอาตัวเนี่ย ลงไปแช่น้ำเย็นๆ แบบนี้ มันเหมือนเราได้พักผ่อน ชิลๆแช่น้ำเย็นๆ มันหายเหนื่อยนะ หนาวมาก จริงหนาวมาก ปกติอยู่ข้างบนก็หนาวอยู่แล้ว ลงมาเล่นน้ำก็หนาวเข้าใหญ่เลย แต่ก็ขออยู่ในน้ำนานๆ เพื่อซึมซับ ความสดชื่น
แล้วก็เข้าสู่ช่วงเวลาของยามค่ำคืนนะครับ พอดีผม สั่งหมูกระทะไม่ทันนะ ทุกทีนี่จะไม่พลาดหมูกระทะเลยนะครับ เนื่องจากเล่นน้ำนานไปหน่อยนะครับ สนุกนานไปหน่อย ก็ยังดีที่มีเสบียงเตรียมมานะครับสำหรับใครที่มาพักที่นี่นะครับ ที่นี่ไม่มีร้านอาหารขายนะครับ ไม่มีอาหารตามสั่งจำหน่ายนะครับ ต้องสั่งจองล่วงหน้าเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ช้าสุดเนี่ยไม่เกินห้าโมงนะครับ ต้องโทรสั่งแล้วนะ แต่เราเล่นน้ำนานเกินไป <laughs> ก็เลยต้อง เอ่อทำกินเองนะครับ อย่าลืมเตรียมเสบียงมาสำรองกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้สั่งอาหารนะครับ ก็เดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายของวันแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางระหว่างทางแห่งการเดินทางนะครับ ก็เป็นวันดีๆวันหนึ่งเลย อย่าลืมใช้ชีวิตให้สนุกนะครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุข ชอบอะไรก็ทำอย่างนั้นนะครับ ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องรอวันเวลา ไม่ต้องรอโอกาสใดๆนะครับ เราทำได้ด้วยตัวเราเองนะครับ หวังว่าการท่องเที่ยวของผมจะ เป็นหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายๆคนที่ ไม่กล้าที่จะออกเดินทางคนเดียวนะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ เป็นอีกหนึ่งทริปที่มีความสุขมากๆ แล้วเดี๋ยวเส้นทางต่อไป เป้าหมายต่อไปที่เราจะไปจะไปที่ไหนเนี่ย ก็ฝาก ติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับช่องคุณชาพาเที่ยวนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
ทุกอย่าง ไม่ช้ำไม่เสียใจไม่เคยบาดหมางทุกอย่างเต็มใจ ให้เธอ